ถ้าคิดว่าชีวิตเป็นสายกีตาร์ ตอนนี้มันเป็นยังไง เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าสายกีตาร์มันควรจะเป็นแบบไหน ถ้ามันตึงเกินไป ตาตึง ไหล่ตึง แขนตึง หลังตึง ตึงไปหมดแบบเนี้ย ไม่ดีแน่ๆ แล้วถ้ามันหย่อนล่ะ หย่อนพุง หย่อนปาก หย่อนหลอด หย่อนปอด หย่อนยาน คุณก็คงคิดว่า ก็อยู่ได้นี่ ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่อะไรที่มันตึงเกินไปหรือว่าหย่อนเกินไป มักมีผลตามมาเสมอ จากผลการสำรวจของเรา เราก็ได้รู้ว่าคนในมช.มีความเสี่ยงมากในเรื่องของสุขภาพทั้งกายและจิตใจ ทั้งทาง เอ็น ซี ดี และก็ Mental Health เพื่อทำให้ชีวิตของคุณพอดีกว่าเดิม จึงเกิดเป็น Healthy CMU ที่จะมาเปลี่ยน You ให้พอดี Healthy CMU เป็นโครงการที่ช่วยเหลือด้านสุขภาพของชาวมช.ที่ทำมาแล้วด้วยกัน สอง ปี ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าบุคลากรสุขภาพดี เขาก็ทำงานได้ดีขึ้น แล้วที่ Healthy CMU เราทำอะไรกันบ้างล่ะ ในปีแรกเราเริ่มด้วยการสร้างค่านิยมด้านสุขภาพที่ดี ผ่านบุคลากร ผ่านโครงการที่มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม ยู Health Volunteers เราได้สร้างแกนนำด้านสุขภาพกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คนจาก สี่สิบ หน่วยงาน เพื่อเป็นแบบอย่างและคอยจัดกิจกรรมการออกกำลังกายให้บุคลากรในหน่วยงานของตัวเอง โครงการ ซี เอ็ม ยู สาม อ เราได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพร่างกาย การทำอาหารเพื่อสุขภาพ และผ่อนคลายอารมณ์ด้วยงานศิลปะ โครงการ Stop Staff Stress เราได้เปิดบ้านจัดการความเครียด ที่คอยให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพจิตผ่านทางโทรศัพท์ ซี เอ็ม ยู Help Book สื่อออนไลน์แบบเปิดกว้างสำหรับมหาชน เรียนรู้ได้อย่างอิสระทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ร้านกาแฟ ในห้องนอน ก็เรียนได้ ซี เอ็ม ยู Health Talk คัดเลือกบุคคลต้นแบบมาร่วมแชร์ประสบการณ์ ให้ผู้ชมหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น และเนื่องจากวิกฤตการณ์ด้านโควิด สิบเก้า เราจึงพัฒนาระบบสารสนเทศ ประเมินพฤติกรรมการเสี่ยงโควิด สิบเก้า ป้องกันการแพร่ระบาดภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็ยังมีอีกหลายโครงการที่เราได้เริ่มทำในปีแรก นี่แค่ปีแรกนะ ก็เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่ว่ายัง ยังไม่หมด จุดเริ่มต้นที่ดีทำให้สุขภาพไปในทางที่ดีขึ้น เราจึงก้าวเข้าสู่ปีที่สอง ในปีนี้เราตัดสินใจที่จะสร้างรูปแบบการดูแลสุขภาพยุคใหม่ โดยใช้ ซี เอ็ม ยู iHealth เป็นระบบที่จัดทำขึ้นเพื่อประเมินความเสี่ยงสุขภาพ สาม ด้าน พร้อมให้คำแนะนำในการช่วยลดความเสี่ยงสุขภาพรายบุคคล กรอกปุ๊บ แสดงผลทันที ผ่าน Health Slip ที่สามารถนำไปใช้ปรึกษาทางการแพทย์ได้ด้วย เพื่อขับเคลื่อนมช.สู่มหาวิทยาลัยสุขภาพแห่งอนาคต ผ่าน Digital Health Platform โดยเชื่อมต่อกับ Smart Device ได้แก่ Smart Watch Body Composition Scale และ ซี เอ็ม ยู Health Me โดยข้อมูลที่ได้จากอุปกรณ์นี้สามารถนำมาวิเคราะห์และกำหนดแนวทางการส่งเสริมสุขภาพให้กับนักศึกษาและบุคลากรในมช.ได้ โครงการ ซี เอ็ม ยู Smart Body เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกายและการรับประทานอาหาร ผ่านแอปพลิเคชันกินในมอ เพื่อควบคุมสุขภาพร่างกายให้พอดีและ smart ที่สุด ซี เอ็ม ยู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ คนมช.ไม่เมา ซี เอ็ม ยู Smoke Free Area ลดละเลิกบุหรี่ และ ซี เอ็ม ยู Health Communication เราได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ผ่าน สี่ ช่องทางหลัก ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Official YouTube และเว็บไซต์ นอกจากนี้เรายังได้ทำการต่อยอดโครงการ Stop Staff Stress ที่ทำในปีแรกให้ดียิ่งขึ้น โดยสร้างระบบรับฟังปัญหาผ่านทางเว็บไซต์ ซี เอ็ม ยู Minds และจัดตั้งศูนย์สุขใจขึ้น เพื่อเพิ่มศักยภาพ และช่วยรับปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตในหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การเดินทางเข้าสู่ปีที่สองของเรา ก็เพื่อทำให้บุคลากรในมช.ทุกคนมีสุขภาพที่ดีและมีชีวิตที่พอดีมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินที่เราหามาได้ เพราะฉะนั้นสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนทุกช่วงวัย
คิดว่าสุขภาพเนี่ยถ้าเมื่อไหร่เราที่หันมาดูแลตัวเองเร็วเมื่อไหร่นะคะมันก็จะทำให้เรามีสุขภาพแล้วก็มีอายุที่ยืน เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
การออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยให้เราอะมีความสุข
มันเหมือนที่เขาพูดว่าสุขภาพไม่มีขายเนาะแล้วอยากได้ต้องทำเองนะคะ
เกิดเราเริ่มจากสุขภาพที่ดี การทำงานหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆ เราก็จะดีตามนะคะ
รวมถึงการเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีสุขภาพที่ดี ลองออกไปวิ่ง ลองออกไปปลดปล่อยสิ่งที่มันแบบว่าความคิดฟุ้งซ่านบ้าง เราก็อาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆนะครับทำให้แบบว่าเราเรียนดีขึ้น เราทำอะไรสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้มากขึ้นครับ
ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ร่างกายเรามีร่างเดียว ควรถนอมเขาไว้ให้ได้นานที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่มีความสำเร็จใดที่จะชดเชยความล้มเหลวด้านสุขภาพได้ค่ะ
คุณคงเห็นแล้วว่า โครงการของเราได้เปลี่ยนแปลงสุขภาพของคนในมช.ได้ดีแค่ไหน และเราก็อยากเป็นต้นแบบให้องค์กรต่างๆ ได้นำโครงการของเราไปต่อยอดและปรับใช้ในองค์กรของตัวเอง เพื่อทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น เรียนและทำงานได้ดีขึ้น มีรอยยิ้มที่มากขึ้น ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อม ที่จะมีสุขภาพที่ดี พร้อมที่จะรักตัวเองมากขึ้น งั้น ก็มาหาเราสิ สุขภาพที่ดี เริ่มต้นได้ที่นี่ Healthy CMU